ตามหาแมวหายแล้วให้ 300,000 เจอแล้วชื่ออะไรนะ
อ๋อเจอยัง โอ้
เออ
มณีเหรอ
น้องมณ
น้องมีณีเจอตัวน้องมณีแล้วเพิ่งเจอเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เองฮะ
โอ้โล่งอก
คือประกาศไว้ก่อนหน้านั้นว่าตามหาแมวหายแล้วให้300,000ตอนแรกให้หลักหมื่นตอนหลังให้หลักแสนเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นห่วงมากพอเป็นห่วงมากก็ประกาศไปคนก็โทรมากันใหญ่เลยให้จริงเปล่าให้จริงนะเอาจริง
ค่ะ
เออ
มัวแต่ตอบเรื่องนี้นะครับแต่ตอนที่หายแรกๆเนี่ยตกอกตกใจกลัวว่าน้องมณีจะเป็นอะไรเพราะน้องมณีแมวไฮโซ
ค่ะ
อยู่แต่ในบ้านและเป็นโรคภูมิแพ้เป็นหลายอย่างฮะถ้าออกไปเผชิญโลกเป็นแมวจรทั่วไปอย่างเงี้ยอันตรายกลัวว่าน้องมณีจะเป็นอะไรไปแล้วนะก็เลยตั้งเงินรางวัลเอาไว้สำหรับคนที่มาเจอน้องมณีนะครับหายไปตั้งแต่ 17 เมษายนที่ผ่านมาน้องมณีรูปพรรณสันฐานน้องมณีดูจากซ้ายมือเลย
ค่ะ
อ้วนพุงพุ้ยพุงย้วยๆหน่อยอันนี้รูปพรรณสันฐานหนัก
เออ
อืม
เกือบ8 กิโลกรัมและรูปพรรณสันฐานที่พูดต่อมาคือหูพับตาร้ายๆหยิ่งยิงขู่เก่งตบแต่ไม่กัดนะฮะสุดท้ายแล้วคุณแม่มีมี่ที่ประกาศไว้ไปไปมามาเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเจอน้องมณีแล้วแล้วเจอได้ไงอ่ะเจอน้องมณีคือเพิ่งเจอเลยพอเพิ่งเจอรีบโพสต์ทันทีน้องมณีเหมือนเดินตุปัดตุเป๋แล้วกำลังจะกลับเข้าหมู่บ้าน
เออ
อืม
พอจะกลับเข้าหมู่บ้านแล้วข่าวนี้มันใหญ่ข่าวมันดังพี่รปภจำน้องมณีได้
อืม เอางั้นอย่างนี้แปลว่า 300,000
แต่อย่างพี่รปภวิ่งก็แต่เชฟคิดเหมือนกัน
เออ
วิ่งจะเข้าไปหา300,000แต่น้องมณีวิ่งหนีทั้ง 300,000หนีหายเลยแล้วไปไงเจ้าน้องมณีเนี่ยวิ่งเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านเจ้าของพอดีพอดีและเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็บอกว่าก็เลยเชิญเจ้าของเนี่ยให้มาเอาตัวไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงหมาด้วยนะแต่เคราะห์ดีหมาเนี่ยถูกล็อกไว้อีกโซนหนึ่งน้องมณีไปอยู่อีกโซนหนึ่งแล้วเปิดให้เจ้าของบ้านเจ้าของน้องมณีก็คือคุณณฐาให้คุณณฐาเนี่ยมาเอาตัวน้องไปมีเสียงคุณณฐาเชิญนะฮะ
อ้าว ค่ะ
มาที่หมู่บ้านเมื่อตะกี้เราดีใจมากเลย น้องเดินกลับมา ทุกคนจะถามว่าแบบอยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะใช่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 น้องเดินกลับมาที่หมู่บ้านเมื่อตะกี้เลยค่ะ แล้วก็แบบพี่รปภเป็นคนชี้บอกวิ่งเข้าบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านไปเมื่อกี้แล้วแบบจังหวะมันได้มากแบบว่าลงมาแล้วแบบพี่รปภไปกดกิ่งที่บ้านเนี้ยเพราะน้องมาเราก็แบบตามหากันกับพี่ๆทีมมี ทีมของเรา แล้วก็ตอนแรกน้องไม่ให้จับนะ จะกระโดดหนีด้วยน้องอ้วน เห็นไหม เหมือนแบบ ใช่บ้าผู้ชายมากเลย รอตอนนี้ก็คือ อันนี้เป็นกรงของพี่เขานะคะ เราจะ รอเจอคุณหมอเพื่อตรวจสุขภาพน้องเพราะน้องออกไปหลายวัน
ช่วยจับไม่ใช่เกี่ยวกับ300,000เลยนะนั่นคือน้ำใจของพี่รปภเลยเอาล่ะสรุปแล้วตกลง300,000ที่ตั้งไว้ตั้งใจจะให้จริงแต่ว่ารอบนี้เจ้าน้องมณีเดินตุปัดตุเป๋กลับมาเองพี่รปภจะจับก็จับไม่ได้และเข้าบ้านของเพื่อนบ้านเอาแล้วเงินนะ
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นเขากลับมาเอง เออต้องจ่ายให้ใครอ่ะ
ไม่มีข้อสรุปตอนนี้
เออ
นะฮะแต่ถือว่าเจอน้องมณีแล้วก็ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรนะครับ
ครับ